นะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์โฟเซ่นะครับและ สวิตช์ทั้งหมด 40 สวิตช์นะครับพร้อมด้วยอาวุธ 2 ชิ้นนะครับก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงราคากลางและ อะไรว่ามันมีหรือเปล่านะครับราคาอาวุธเท่าไหร่เอ่ยเข็มขัดเท่าไหร่สวิตช์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆคนใหม่ที่กำลังหาซื้อของมือสองนะครับ โอเคเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ ไปกันเลย ครับผมก็เรามาดูรายละเอียดเข็มขัดกันนะครับสวิตช์กับอาวุธผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง เยอะนะครับ โอเคครับเข็มขัด โฟเซ่ก็เป็นสีฟ้าใสนะครับด้านในสามารถมองเห็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจอ เป็นไฟ LED นะครับเป็นรูป ตัวโฟเซ่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีสวิตช์4สวิตช์สามารถกดขึ้นลงได้นะครับใช้แปลงร่างมีคันโยกนะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน3ก้อนเหมือนเดิมนะครับ ครับผม <coughs> เปิดตรงนี้ รูปทรงค่อนข้างแปลกตานะครับกับเข็มขัด เส้นนี้นะครับ โอเคสายก็ ปกตินะครับเหมือนเข็มขัดทั่วไปกด ตรงนี้นะครับประกอบเข้า ครับผมอันนี้เดี๋ยวผมใส่สวิตช์ไว้ก่อนนะครับ ที่ใส่สวิตช์ก็ เสียบไปได้เลยนะครับ โอเคใส่ได้10สวิตช์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกระดาษนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับกล่อง นี้เปิดสามารถวางอย่างนี้ได้นะครับ ไว้เผื่อตั้งโชว์นะครับ โอเค รายละเอียดเข็มขัดก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งที่ถังก่อนนะครับแล้วเราจะมาแปลงร่างกันนะครับแล้วก็ จะมา ใช้สวิตช์ทั้งหมดเลยนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับคลิปนี้ครับโอเคครับผมเมื่อติดตั้งเข็มขัดกันแล้วนะครับเราจะมาแปลงร่างกันนะครับตอนนี้มี4สวิตช์หลักนะครับ เบอร์1นะครับ ขอเปิดเครื่องแป๊บนึงนะครับ มีไฟค่อนข้างสวยงามนะครับสวิตช์เบอร์1นะครับ เฮชิน ครับผมก็แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์โฟเซ่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองใช้สวิตช์กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็สวิตช์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนร่างใหม่แล้วนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองสวิตช์ตัวใหญ่นี้นะครับ ก็วิธีเปิดก็ตรงนี้นะครับ ครับวิธีเปิดก็ ดึงตรงนี้นะครับ ครับผมด้านหลังนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ ใช้เป็นท่าไม้ตายนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลอง สวิตช์นี้กันนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับเพื่อนๆ ครับผม ครับผมก็ ทั้งหมด39สวิตช์หมดครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็เหลือสวิตช์สุดท้ายแล้วนะครับสวิตช์ที่40ครับ เปิดตรงนี้นะครับ โอเคก็ครบทั้ง40สวิตช์แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอาวุธต่อเลยนะครับ ครับผมหลังจากเรารีวิวเข็มขัดไปแล้วนะครับค่อนข้างยาวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวอาวุธกันต่อนะครับ โอเคอันนี้เป็นปืนนะครับ มา ริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะครับมันสามารถถอดออกอย่างนี้ได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ๊บเลื่อนออกอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถ ใส่เป็นสวิตช์ได้นะครับ และจากที่ว่าผมเทสลองนะครับสวิตช์ ตัวไหนก็ได้นะครับใส่ก็เป็นเสียงท่าไม้ตายหมดนะครับแต่ว่าถ้าได้ของมันก็มันจะดูสวยนะครับ จะพอดีเลยนะครับ ตรงนี้เป็น กดปุ่มเพื่อให้ เอาสวิตช์ออกนะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับครับ แล้วก็ตรงนี้ปุ่มเพื่อดึงออก โค้งได้งอได้นะครับ ก็อันนี้แขวนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวลองมาเปิดกัน <laughs> เลี้ยวได้งอได้นะครับ โอเคอันนี้เป็นยิงธรรมดานะครับ สามารถยิงรัวได้ ด้านหน้าก็ไม่มีไฟไม่มีอะไรนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมลอง ใส่เปิดท่าไม้ตายกัน เป็นเสียงลองเป็นเสียงชาร์จ รุนแรงมากนะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็กลายเป็นเสียงปืนธรรมดานะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับลูกเล่นก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ก็ เหมือนพวกอาวุธทั่วไปนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกับ ดาบเลยนะครับดาบไฟฟ้าตัวนี้ลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ผมรายละเอียด ก็ทั่วไปก็ตรงนี้เป็นที่เสียบนะครับ ระดับ1 2 3นะครับระดับความแรงของไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับใส่ถ่าน2ก้อนนะครับใช้ไขควงนะครับสวิตช์เปิดปิดลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะ เมื่อเปิดแล้วจะเป็นไฟ LED นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ฝั่งนี้จะดูชัดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับไว้ใส่สวิตช์นะครับ เข้าดึงออกนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามองเปิดสวิตช์กันครับ อันนี้กดฟันธรรมดานะครับ ค่อนข้างจะถนัดมือนะครับ ลองมาชาร์จระดับหนึ่งกัน จะมีเสียงเหมือนไฟฟ้านะครับลองฟันดูนะครับ ช็อตระดับ2ครับ มันจะดังถี่ขึ้นนะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาเสียบสวิตช์ดูนะครับ เสียง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงไฟ 3 ระดับนะครับ ช้า กลาง แล้วก็เร็วนะครับ เสียงฟันก็ ยิ่ง แล้วแต่ความแรงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เสียบสวิตช์ก็เป็นท่าไม้ตายนะครับ ตรงนี้โยกก็ไม่มีผลอะไรนะครับ โอเคครับ อาวุธก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เข็มขัดกับอาวุธก็เรามาคุยกับราคากลางกันนะครับ เข็มขัดก็อยู่ประมาณ 250ถึง350 นะครับ โดยมีสวิตช์หลักแค่ 4 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคา โฟเซ่ค่อนข้างตกนะครับ ราคา แต่ว่าถ้าแบบมีสวิตช์เยอะๆก็แพงนะครับ สวิตช์เฉลี่ยอันนึงประมาณนะครับ 20 บาทถึง 15 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น แบบ ตัวพิเศษประมาณนี้คู่หนึ่งก็ประมาณ 150 ถึง 200 นะครับ แล้วก็ล่าง 40 นี้ประมาณ 150 ถึง 200 เหมือนกันนะครับ กล่องก็อยู่ประมาณ ผมเคยเห็น อยู่ประมาณ 250 ขึ้นนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสวิตช์ประมาณเหมือน หมายเลข 10 อย่างนี้ 20 อย่างนี้นะครับ ลงท้ายด้วย 10นะมันจะแพงนะครับ ก็แล้วแต่ราคาตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ก็บางครั้งก็ 40ถึง50 บาทนะครับ แล้วก็อาวุธ ดาบโฟเซ่ค่อนข้างถูกมากนะครับ2ชิ้นนี้ผมได้มาแค่150เองนะครับ คือว่าบางอันเหมือนปืนนี้ขาย50 บาทนะครับ แล้วก็ดาบถ้าแบบครบๆมีสายครบก็ 120 บาทนะครับ ถึง 150 นะครับ ราคา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอะไรโฟเซ่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ สวิตช์นี่เยอะ ลูกเล่นเขาเยอะนะครับ แต่ว่า ผมว่าที่ราคาตกบางคนอาจจะแบบมีกันหมดแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ